ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ นะฮะ วันนี้นะครับ เราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่เก้านะครับ นะครับเนื้อทองแดงนะครับลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะก็ฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นะครับ แล้วก็ขอฝากช่อง กดติดตามช่องรุ่งเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่ก็คือ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ นะครับลักษณะเป็นแบบไหนนั้นนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับตาม อี พี ที่บอกไว้นะครับ นะฮะ นะครับ ก็ต้องขอฝากนะครับขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ นะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแนะนำนะครับช่วงแนะนำนะครับ นะครับ แนะนำเกี่ยวกับเหรียญลักษณะเหรียญนะครับ เหรียญชำรุดนะครับที่ไม่มีราคานะครับ นะครับ ลักษณะลักษณะเหรียญที่เห็นนะครับคือเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ นะรัชกาลที่เก้านะครับ ที่มีสภาพนะครับสึกกร่อนนะครับ นะสึกกร่อนเกิดจาก หลายๆปัจจัยนะครับ นะเกิดจากหลายๆปัจจัยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับไม่มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะในกลุ่มนักสะสมจะตีเป็นเหรียญชำรุดนะครับ จะตีเป็นเหรียญชำรุดนะครับ นับ ครับผมแล้วก็ขอฝากนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์นะครับนครศรีธรรมราชนะสุราษฎร์ธานีนะครับ สตูลนะครับ นะ กระบี่นะครับ นะครับ เอฟ ซี บุรีรัมย์นะครับ ระยองจันทร์ตราดเพชรบูรณ์นะครับสุโขทัยพิษณุโลกนะครับ นะฮะ พิจิตรกำแพงเพชรนะฮะ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันอยู่เป็นประจำนะครับ ครับนี่คือเหรียญลักษณะนะครับ ลักษณะเหรียญชำรุดนะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอลักษณะนี้นะครับ นะไม่ต้องเก็บสะสมนะครับ ไม่ต้องเก็บสะสมให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะต่อไปนะครับ นะ ลักษณะนี้ก็เช่นกันนะครับ นะลักษณะนี้ก็เช่นกัน นะครับ นี่ก็คือเหรียญชำรุดอีกหนึ่งลักษณะนะครับ นะ สภาพไส้ในนะครับสึกก่อนเห็นไหมครับ นะครับ สภาพไส้ในสึกก่อนนะครับ เนื่องจากเกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้สภาพเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นด้วยความชื้นนะครับ นะ หรือโดนความร้อนนะครับ นะ หรือจมดินจมทรายมาก่อนหน้านี้นะครับ นะทำให้สภาพเหรียญนะได้สึกก่อนนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อุทิศนะครับ นะคุณพี่จักรพงศ์นะครับคุณพี่สุพลนะครับ นะคุณพี่โสภาคุณน้องวิไลลักษณ์นะครับคุณน้องไอด้านะครับ นะคุณน้องสุกัญญานะครับ คุณน้องวิลาวันนะครับ คุณน้องวิไลวันอีกนะครับ นะ นะครับ และและและ เอฟ ซี อีกหลายๆท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับเรื่องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับเรามาศึกษาเรียนรู้กันก่อนนะครับเกี่ยวกับเหรียญนะที่มีลักษณะชำรุดไม่มีราคานะครับ นะ ลักษณะตามภาพตามคลิปนี้นะครับ นะที่เห็นนี้นะครับ เป็นเหรียญชำรุดนะครับเป็นเหรียญชำรุดนะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับพบเจอนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องเก็บสะสมนะครับ นะไม่ต้องเก็บสะสมให้เป็นการเสียเวลานะครับ ลักษณะนี้ไม่มีราคานะครับ ลักษณะนี้ไม่มีราคานะครับ เป็นเหรียญชำรุดนะครับ ลักษณะชำรุดนะฮะเกิดได้หลายปัจจัยนะครับเกิดได้หลายปัจจัยนะครับ เกิดจากการใช้งานนะครับ เกิดจากธรรมชาติ นะ การจากเกิดจากการเก็บรักษานะครับ นะครับ เกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับ นะ เดี๋ยวเราเรามาดูรายละเอียดต่อไปนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ครับมาดูช่วงที่วันนี้ที่เราประกาศรับซื้อกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นะ เข้าสู่ช่วงที่เราประกาศรับซื้อกันเลยนะครับ นะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ นะ เอฟ ซี นะครับจากสุราษฎร์ธานีนะฮะ พระอาจารย์อำไพรุ่งเรืองนะครับ นามสกุลเดียวกับแฟนผมเลยนะครับ นะ ท่านได้ส่งเหรียญนะครับได้ส่งเหรียญนะครับเข้ามาขายทางช่องของเรานะครับ นะ ตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ พระอาจารย์นะครับของท่านพระอาจารย์ถึงแล้วนะครับแล้วได้โอนเงินให้ท่านพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับท่านพระอาจารย์นะครับ ส่งเหรียญอะไรเข้ามาขายเรานะครับ และเหรียญเหรียญนี้แหละครับที่ผมมาประกาศรับรับซื้อเพิ่มเติมอีกนะครับ นะครับเหรียญเหรียญนี้นะที่ผมจะมาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมอีกนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคือเหรียญอะไรนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือ เอฟ ซี จากสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้ส่งเหรียญเข้ามาขายทางช่องของเรานะครับ นะ ผมขอยืนยันนะครับทางช่องของเรานะครับรับซื้อจริงนะครับ รับซื้อจริงนะครับ นะ นะครับ ถ้ามีตามภาพตามคลิปที่เราประกาศรับซื้อนะครับ ทางช่องของเรายินดีรับซื้อทุกท่านนะครับ นะครับซื้อจริงนะครับ ไม่น้ำลายนะครับไม่น้ำลายนะครับ นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามนะครับหรือทักทายนะครับ นะ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ข้อมูลนะครับ ทุกข้อมูลนะครับ นะทางช่องของเรายินดีตอบให้คำปรึกษานะครับ การส่งรูปมาประเมินราคานะครับหรือส่งรูปมา สอบถามข้อมูลนะครับ นะให้ส่งรูปมาในเวลาแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับยี่สิบห้าสตางค์ รัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ เห็นไหมครับลักษณะนะครับ นะครับ นะครับ คือมีพระเศียร นะด้านหัวสองด้านนะครับเห็นไหมครับ นะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะ ซึ่งมี ด้านหัวทั้งสองด้านนะครับ นะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ พบเจอแบบนี้นะครับ ส่งรูปเรามาประเมินราคากันได้นะครับ นะ ทางช่องของเรานะครับให้ราคาขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทถึง สามพัน บาทนะครับ นะขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยงามนะครับ ของสภาพผิวเหรียญนะ ของชนิดราคาเหรียญนะครับ นะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับไม่ว่าเหรียญอะไรนะครับทางช่องของเรารับซื้อนะครับ ไม่ว่าเหรียญชนิดราคาใดนะครับรับซื้อทุกชนิดราคานะครับ นะ ทุกชนิดราคาทุกชนิดพศนะครับ นะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ และพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ ศึกษาเรียนรู้กันไปด้วยนะครับ เหรียญนี้มีอยู่จริงนะครับ นะ เพราะว่าท่านพระอาจารย์ นะอำไพนะครับ จากสุราษฎร์ธานีนะครับ เอฟ ซี ทางช่องของเรานะครับ ได้ส่งเข้ามาขายนะครับ นะ และผม ได้ตรวจสอบแล้วนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญจริงนะครับไม่ได้ตัดแปะนะครับ นะ นะไม่ได้ปัดตัดแปะเลยนะครับ นะครับ เป็นเหรียญเดิมๆสภาพพอใช้นะครับสภาพพอใช้นะครับ นะผ่านมือผ่านการสัมผัสมาบ้างนะครับ นะครับ อ่าดูกันแบบช้าๆไหมกรอบเฟืองเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ นะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะ จงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ รวยๆเฮงๆนะทุกคนทุกท่าน นะครับสวัสดีครับ